นางสมจิต อายุ 45 ปี อาชีพแม่บ้าน มีบทบาทหลักในการดูแลมารดาที่ป่วยติดเตียงจากโรคหลอดเลือดสมองมานานกว่า 1 ปี โดยสามีทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด และลูกสาวทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ทำให้นางสมจิตต้องรับภาระดูแลแม่เพียงลำพังทั้งกลางวันและกลางคืน ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา เธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ เบื่ออาหาร น้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัด เธอจึงได้โทรหาลูกสาว เพื่อขอให้ลูกสาวมาช่วยดูแลแม่ของตน
ฮัลโหลลูก ลูกทำอะไรอยู่
มีอะไรอ่ะ
ลูกสบายดีไหม
ก็เรื่อยๆ หนูกำลังทำงานอยู่ งานเยอะมากเลย แม่โทรมาทำไมเนี่ย
จะกลับบ้านไหมลูก แม่อยากให้หนูกลับมาช่วยดูแลยายหน่อย
โอ๊ย หนูก็ส่งเงินให้แล้วไง แม่ก็เอาเงินไปจ้างคนมาช่วยดูแลสิ หนูทำงานแค่นี้แหละ ไม่ว่าง
ผลตรวจร่างกายออกแล้วนี่
เธอเข้ารับการตรวจร่างกายหลายครั้งที่โรงพยาบาล แต่ผลตรวจทั้งหมดเป็นปกติ
ฉันก็ปกติดีนี่ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แล้วฉันเป็นอะไรเนี่ย
เธอมีความคิดหมกมุ่นกับความวิตกกังวลเรื่องโรคภัย คือกลัวการเป็นมะเร็ง ถึงแม้จะมีผลตรวจที่ปกติ
นี่เรานอนไม่หลับมาหลายวันแล้วนะ พรุ่งนี้ไปหาหมอดีกว่า
วันนี้เธอจึงตัดสินใจมาพบพยาบาลที่คลินิกสุขภาพจิต ด้วยความรู้สึกอ่อนล้าและหมดหวัง เพื่อขอคำปรึกษาและประเมินสุขภาพจิต
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสมจิตค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 45 ปี
วันนี้เป็นอะไรมาคะ เล่าให้พยาบาลฟังได้ไหมคะ
ฉันเป็นแม่บ้าน แต่พอแม่ฉันป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองนอนติดเตียง ฉันก็ต้องดูแลแม่คนเดียว สามีฉันก็ทำงานที่ต่างจังหวัด ลูกสาวฉันก็ทำงานที่ต่างประเทศ ทำให้ฉันต้องดูแลแม่เพียงคนเดียว ฉันรู้สึกเครียดและกังวลมากค่ะ
เป็นแบบนี้มานานหรือยังคะ
ประมาณ 3 เดือนมั้งคะ
มีอาการยังไงบ้างคะ
ฉันมักจะนอนไม่หลับ เบื่ออาหาร แล้วก็น้ำหนักลดค่ะ ฉันไป search เน็ตมา ฉันคิดว่าฉันเป็นโรคมะเร็ง แต่พอฉันไปตรวจที่โรงพยาบาลมานะ ผลการตรวจก็ปกตินะคะ
คุณคิดว่าคุณเป็นโรคมะเร็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันคิดว่าฉันป่วยเป็นโรคมะเร็ง จะไม่มีคนมาดูแลแม่ จะไม่มีคนมาดูแลแม่ ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันรู้สึกหมดแรง ฉันรู้สึกหมดแรงเหมือนไม่มีค่าพอ แม่ฉันก็ป่วยติดเตียง ไม่มีใครมาแบ่งเบาภาระฉันเลย แล้วก็จะไม่มีคนมาดูแลแม่ บางทีฉันก็คิดนะ แบบถ้าฉันหายไปอ่ะใครจะดูแลแม่ ไม่มีใครมาดูแลแม่แทนฉันได้เลย
คุณมีความคิดที่อยากจะหายไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันอยากหายไป ฉันรู้สึกเหนื่อย ฉันรู้สึกเหนื่อยมาก ที่ต้องดูแลแม่คนเดียว
ค่ะ จะขอประเมินสุขภาพจิตหน่อยนะคะ ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าคุณมีอารมณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ขณะนี้เป็นช่วงเวลาใดของวันคะ
เช้าค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้เป็นวันที่10ค่ะ
ขณะนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ คุณรู้ไหม
อยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนค่ะ
ขณะนี้คุณกำลังคุยกับใครอยู่คะ
คุยกับคุณพยาบาลค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะอยากให้ผู้ป่วยนะคะจำ3คำนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะทวนสักพักสัก5นาทีนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะกลับมาทวนซ้ำนะคะ โดยให้ผู้ป่วยจำคำว่าต้นไม้ รถยนต์ ปากกานะคะ ไหนให้ผู้ป่วยทวนดูค่ะ
ต้นไม้ รถยนต์ ปากกา
ค่ะ ค่ะ วันนี้ตอนเช้าผู้ป่วยรับประทานอะไรบ้างคะ
อืม เมื่อเช้าฉันทานไก่ทอดค่ะ
ค่ะ ให้ผู้ป่วยบอกที่อยู่ปัจจุบันหน่อยได้ไหมคะ
บ้านที่อยู่ฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บ้านเลขที่109ค่ะ หมู่10บ้านเชียงใหม่ค่ะ อำเภอโพธิ์ชัย แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ด
ให้ผู้ป่วยบอกวันเดือนปีเกิดนะคะ
26 มีนา 2523 ค่ะ
ค่ะ ให้ผู้ป่วยทวน3คำหน่อยได้ไหมคะ
ต้นไม้ รถยนต์ ปากกา ค่ะ
ค่ะจากการใช้แบบประเมินนะคะผู้ป่วยมีภาวะวิตกกังวลเรื้อรังนะคะ
แล้วฉันจะหายไหมคะ
หายค่ะหายได้ค่ะโรคนี้ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะแต่อยากแนะนำให้ผู้ป่วยมาพบจิตแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อติดตามอาการและเพื่อจะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ ผู้ป่วยมีญาติคนไหนที่จะช่วยดูแลคุณแม่ได้ไหมคะ
อืมน่าจะพอมีอยู่ค่ะ
อาจจะให้เขามาช่วยดูแลคุณแม่ในตรงนี้นะคะเพื่อจะเป็นการแบ่งเบาภาระด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะอยากจะแนะนำให้ผู้ป่วยนะคะรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะออกกำลังกายเบาๆแล้วก็ หางานอดิเรกทำนะคะเพื่อเป็นการฝึกสติแล้วก็ทำสมาธินะคะจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะนำไปปรับใช้นะคะ